เด้อบาดนี้ผู้ใดก็ได้ กับท่านนายกนะครับได้ต้อนรับนะครับในส่วนของนะครับตัวแทน
ครับ ก็เรียนว่าที่จริงประเทศไทยทั้งหมดนะครับ เรายังต้องพัฒนาเรื่องการเกษตรได้อีกเยอะ จริงๆแล้วนักวิชาการที่มีความสามารถหลายท่านของประเทศเนี่ยยืนยันตรงกันนะฮะว่าพืชของประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาตรงที่ว่ามันกินไม่อิ่ม และการที่กินไม่อิ่มเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าปุ๋ยเป็นเพราะว่า น้ำหมักเป็นเพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยเรามีไม่พอ นะครับทีนี้เนี่ยที่กาฬสินธุ์เองเนี่ยนะครับ ท่านสสคมเดชซึ่งเป็นสสคนสำคัญของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ท่านได้มีทีมงานในการที่จะพัฒนา น้ำหมัก ขี้ปลาเนี่ยนะครับซึ่ง ขณะนี้เป็นที่ยอมรับแล้วว่า สามารถที่จะทำให้พืชเนี่ยกินอิ่มได้ นะฮะแล้วก็การที่พืชกินอิ่มได้เนี่ยผลผลิตต่อไร่ก็จะดีขึ้น นะครับคุณภาพของผลผลิตก็ดีขึ้นด้วย ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากที่จะ ลดค่าใช้จ่ายนะครับเพิ่มรายได้แล้วก็ทำให้มีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้น วันนี้นะครับมีโอกาสได้มาเยือนที่ สวนนะครับของ ท่านนายกหารซึ่งเป็นท่านนายก ตำบลหนองบัวเนี่ยนะครับ แล้วก็ท่านได้เป็นบุคคลสำคัญเลยที่ได้แสดงให้เห็นเลยว่าการใช้ผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะที่เป็นเรื่องของจุลินทรีย์เนี่ยมันทำให้พืชเนี่ยมีการพัฒนาเติบโตได้อย่างไร ดังนั้นผมจะนำความรู้ที่ได้จากการมาลงพื้นที่ครั้งนี้นะครับ ไปประกอบกับทีมงานเพื่อที่จะกลับมาเป็นนโยบายสำคัญให้กับ ไม่แต่เพียงที่กาฬสินธุ์เท่านั้นแต่ว่าสำหรับทั้งภาคอีสาน แล้วก็อาจจะหมายถึงทั้งประเทศด้วยนะครับ ที่จริงก็เรียนอย่างนี้นะครับว่าการเป็น นักการเมืองที่ดีเนี่ย สิ่งสำคัญคือ หัวใจของพวกเราเนี่ยต้องเป็นประชาชนก่อน แล้วการที่ประชาชนจะมีความสุขได้เนี่ย ก็หมายถึง รายได้การมีอาชีพการกินดีอยู่ดีเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นสสของเราเนี่ยนะครับในในปัจจุบันเนี่ย ทุกทุกท่านมุ่งมั่นในเรื่องนี้อยู่แล้ว ฉะนั้นเราก็จะให้ความสำคัญกับการที่ ท่านสสของเรานะครับหรือผู้สมัครของเราเนี่ย ที่มีแนวคิดอย่างเนี้ยนะครับ ส่วนใครจะเสนอตัวเข้ามาใหม่ยังไงก็แล้วแต่นะเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะต้องทราบให้ได้ว่าท่านมุ่งมั่นจะดูแลประชาชนหรือว่าเพียงแต่อยากเป็นใหญ่เป็นโต ใน ในหน้าที่ทางการเมือง ถ้าเป็นอย่างหลังเนี่ย พรรคก็คงจะไม่ค่อยจะอยากจะเลือกท่านเข้ามาทำงานด้วยกันนะฮะ แต่ว่าที่กาฬสินธุ์เนี่ยเรามีสสซึ่งมุ่งมั่นในเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ เป็นเป็นไฟให้กับคนรุ่นใหม่ๆ นะที่จะได้เรียนรู้นะครับแล้วเอาสิ่งที่ท่านได้ทำเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วไปทำงานต่อไป ครับ
ก็หลังจากเรา เอ่อลองใช้มาสองปี ก็ มีการยอมรับว่ามันได้มันได้ผล ก็อยากจะผลักดันเข้าไปสู่ระบบการเมือง เพราะว่าการเมืองในระบอบประชาธิปไตยแล้วเนี่ย มันเป็นเครื่องมือที่จะขยายผล สิ่งที่ดีๆ ให้พี่น้องได้ประโยชน์ทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นในระบอบประชาธิปไตย เราก็เห็นว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย เอาประชาชนเป็นเป็นที่ตั้ง ถ้าประชาชนเป็นที่ตั้งแล้วมีเกษตรกรถึงครึ่งหนึ่งของประเทศเนี่ย ในประเทศไทย ถ้าเรามองดูแล้วในในยุค ยุคปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพลังงาน กับปุ๋ยที่แพง แพงเกินขอบเขตเนี่ย เราก็ควรจะใช้วิกฤตตรงนี้เป็นโอกาส ที่จะผลักดันเข้าไป เพราะว่า มันจะแก้ไขปัญหาเรื่องปากท้องด้วย จะแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สินด้วย จะแก้ไขปัญหาเรื่องแรงงานด้วย เพราะว่า ตามที่ถามท่านรองนายกดูเนี่ยท่านบอกว่า จริงๆตลาดมันอยู่ในประเทศเราเนี่ย ตัวอย่างเช่นถั่วเหลือง ถั่วเหลืองเราสั่งมาจากต่างประเทศ ถึงสมมติว่าสั่งมาปีละร้อย ร้อยล้านตันอย่างเงี้ย ถ้าเราผลิตเองได้แล้วก็มีคุณภาพเนี่ย เราก็ไม่ต้องสั่งเข้ามาจากต่างประเทศ หรือตัวอย่างเช่นพริก พริกที่เรากินอยู่เนี่ยซึ่งส่วนใหญ่ก็ ประเทศไทยเราภาคอีสานก็มีความนิยมกินเผ็ดมาก เราก็ต้องสั่งไปสั่งมาจากต่างประเทศเหมือนกัน สมมติสั่งมาจากเวียดนามหรือสั่งมาจากประเทศอื่น ไอ้ที่เราสั่งมาเนี่ยถ้าเราทำเองได้เนี่ยนั่นคือตลาดอยู่ในประเทศเรานั่นแหละ ที่มีหลายๆตัวที่เราจะผลิตออกมาเพราะว่าตอนนี้ในด้านด้านเกษตรเนี่ย พูดสรุปง่ายๆคือเราแพ้ต่างชาติ ตัวผลผลิตต่อไร่เขาสูงกว่า อย่างเราทำนาได้ ไร่ละสี่ร้อย สี่ร้อยถึงห้าร้อยกิโลเนี่ยของเขาได้แปดร้อยหรือเก้าร้อยอย่างเงี้ย ก็ก็แสดงว่าเขาสามารถขายตีตีตีตลาดเราได้แล้วตัวสินค้าอื่นก็คล้ายๆกัน ที่เราต้องไปนำเข้า ถ้าเราแก้ไขตรงนี้มันหมายถึงแก้ไขวิกฤตตรงนี้เป็นโอกาส เราลดต้นทุนการผลิตลงมา แล้วก็เพิ่มผลผลิตต่อไร่ได้สูงกว่า อย่างน้ำหมักขี้ปลาเนี่ยเรามั่นใจว่าสามารถทำนาได้ถึง ไร่ละ ประมาณหนึ่งตันขึ้นถึงหนึ่งตันสอง ถ้าอย่างเงี้ยเราสู้เขาได้แล้ว หนึ่ง ตลาดเป็นของเราเอง ลดต้นลดการการนำเข้าลง และถ้าดีถ้าเก่งกว่านั้นเราสามารถที่จะส่งออกไปแข่งขันกับเขาได้ ตัวนี้เกษตรกรจะลืมตาอ้า อ้าปากได้ ก็จะเป็นการแก้ไขปากท้องแก้ไขปัญหาหนี้สินหนี้นอกระบบสร้างกำลังซื้อ แล้วก็ เป็นการแก้ไขเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศ จากการผลิตยกระดับขึ้นสู่การแปรรูป และก็ยกระดับขึ้นอยู่ กับ การดำเนินการแบบสำเร็จรูป แบบที่เซเว่น ทั้งข้าว ทั้งข้าวทั้งผัดกะเพราทั้งไข่เจียวไข่ดาวอะไร มันอยู่นั่นหมดแล้ว มันเป็นจุดอ่อนของประเทศที่เราต้องแก้ครับ
มี ลดต้นทุนครับลดต้นทุนใส่น้ำหมักขี้ปลาแล้ว ก็ ประมาณ ปาล์มของผมครับได้ ประมาณแต่ไม่ได้ ใส่ปุ๋ย ชีวภาพ ครับน้ำหมักขี้ปลาเพิ่มเข้าไปครับมีได้น้ำหนักเยอะครับน้ำหนักเยอะ ครั้งก่อนครับ ได้ประมาณแปดตันครับแต่นี้เดี๋ยวนี้ครับใส่น้ำหมักขี้ปลาครับได้ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ตันครับ ลดต้นทุน ของปาล์มของเราครับอยากให้พี่น้องชาวตำบลหนองบัวทุกท่านครับทุกอำเภอหนองศรีครับให้ปลูกเลยครับเลี้ยงปาล์มเนี่ยครับ ขณะนี้กิโลละสิบบาทครับสิบบาทนี่ ตันละหนึ่งหมื่นครับ ได้เดือนละหนึ่งแสนกว่าบาทครับในในปาล์มครับยังไงก็อยาก ชวนเชิญพี่น้องชาวตำบลหนองบัวทุกท่านครับ มาปลูกปาล์ม ร่วมท่านนายกเทศมนตรี หาญอัศวภูมินายกเทศมนตรีตำบลหนองบัวครับ